Selamat datang ke kelas Bahasa Melayu Sekolah บางประกอบวิทยาคม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชั้นเรียนภาษามลายูโรงเรียนบางประกอบวิทยาคมนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าในชั่วโมงนี้เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ ตามดูเลยนะคะ ค่ะสำหรับชั่วโมงนี้เราจะเรียนรู้ในเรื่องของตัวเลขนะคะ Nombor-nombor ตัวเลข เรามานับตัวเลขดูนะคะ ตั้งแต่หมายเลข 0 ถึงหมายเลข 10 นะคะนักเรียนพยายามฝึกพูดตามที่ครูโนพูดด้วยนะคะ เราจะได้สามารถที่จะออกเสียงเป็นภาษามลายูได้นะคะ Kosong satu dua tiga empat lima enam tujuh lapan sembilan sepuluh เป็นอย่างไรบ้างคะ เมื่อสักครู่สามารถพูดตามครูโนได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เรามาฝึกการนับเลขดูนะคะ โดยที่ครูโนจะให้สัญลักษณ์ทางด้านตัวเลขให้เรา แล้วก็เราลองพูดนะคะว่าสามารถที่จะพูดตัวเลขได้หรือเปล่านะคะ Kosong ถูกต้องไหมคะ ต่อไปนะคะ Satu dua tiga empat lima enam tujuh lapan sembilan sepuluh เป็นอย่างไรบ้างคะ ถูกหมดทุกตัวหรือเปล่าคะ อ่ะ ทีนี้เรามาลองฝึกแบบที่ไม่เรียงตัวเลขบ้างนะคะ เดี๋ยวคุณโนจะให้เราได้ดูสัญลักษณ์ของตัวเลข แล้วก็เราลองพูดนะคะว่าตัวเลขในภาษามลายูสามารถพูดได้อย่างไรนะคะ ค่ะ ตามกันเลยนะคะ Lapan ถูกต้องไหมคะ Tiga, enam, empat, dua, lima, satu, tujuh, sembilan, kosong เป็นอย่างไรบ้างคะ ถูกหมดทุกตัวนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาฝึกนะคะ โดยการใช้ตัวเลขมาเรียงลำดับนะคะ ซึ่งจะเป็นตัวเลขในเรื่องของเบอร์โทรศัพท์นะคะ เพราะว่าการใช้เบอร์โทรศัพท์นั้น เราสามารถที่จะ นับตัวเลขเป็นไปตามตัวเลขเลยนะคะ ว่าเป็นเลขเดี่ยวเลขอะไรบ้าง ลองดูกันนะคะว่าเราสามารถที่จะพูดตัวเลขเป็น ภาษามลายูได้หรือเปล่านะคะ ลองดูนะคะ ชุดแรก ได้แล้วใช่ไหมคะ เรามาฟังเฉลยนะคะ ตัวแรก Kosong lapan lima tujuh dua enam satu kosong tiga sembilan ค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูชุดที่2นะคะ ค่ะ เรามาฟังเฉลยกันนะคะ Kosong dua empat dua lapan tiga kosong lapan kosong ถูกต้องนะคะเรามาดูชุดสุดท้ายกันนะคะ ค่ะ ตัวเลขสุดท้ายอันนี้ก็คือจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่ เราโทรจากต่างประเทศนะคะ เข้ามาในประเทศไทยต้องมีเลข2หลักก็คือ 66 นะคะ ลองดูกันนะคะ ว่าเราสามารถที่จะพูดตัวเลขชุดนี้ได้หรือเปล่า ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนะคะ Enam enam lapan sembilan lapan tujuh dua satu empat tiga lima ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ เราสามารถที่จะ พูดตัวเลขเป็นภาษามลายูได้แล้วนะคะ อย่าลืมฝึกพูดให้บ่อยๆในเรื่องของตัวเลข เพราะว่าอย่างไรตัวเลขก็มีความจำเป็นในการใช้ชีวิตประจำวัน วิธีการฝึกก็คือเราลองมองดูรอบๆตัวเรานะคะว่ามีตัวเลขอะไรบ้าง และลองฝึกเป็นภาษามลายูดูนะคะ อย่างเช่นดูเบอร์โทรศัพท์ของเรา แล้วก็ลองพูดเป็นภาษามลายูนะคะ หรือไม่ก็เบอร์ของเพื่อนๆดูนะคะ ถ้าเราไม่ได้ใช้ตัวเลขในเรื่องของเบอร์โทรศัพท์ เราสามารถที่จะฝึกโดยการดูเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเราก็ได้นะคะ เพราะว่าเวลาการพูดในเรื่องของตัวเลขบัตรประชาชนเราก็จะนับเป็นตัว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 เช่นเดียวกันนะคะ เป็นตัวเลขโดดๆนะคะ เพราะฉะนั้นรอบๆตัวเราเนี่ยเต็มไปด้วยตัวเลข เราสามารถที่จะฝึกฝนในเรื่องของตัวเลขได้ทุกเมื่อที่เราต้องการนะคะ แต่ถ้าเราต้องการที่จะให้มีความคล่องแคล่วมากยิ่งขึ้นนะคะ เราจะต้องฝึกฝนบ่อยๆนะคะสำหรับในคลิปนี้ครูโนฝากในเรื่องของตัวเลขซึ่งเป็น 0 จนถึง 10 ก่อนนะคะ ในชั่วโมงต่อไป เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ในเรื่องของตัวเลขหลัก 10 ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย